ไป ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมันตาขวา ขวา ขวา
วันที่แปดนี่แม่ลำเมากับแม่จันเหลานะครับ จตุคามฝ่ายแดง อนุวัฒน์น้ำเงิน ใครจะโดนของใครเอา แข้งซ้ายครับ จตุคามซ้ายกับขวา เอาเอา ต่อยขวาอนุวัฒน์ อนุวัฒน์นี่มวยหมัดครับ แข้งซ้ายครับจตุคามซ้าย เอา อนุวัฒน์เจาะยาง พับในหนึ่งที ต่อยซ้าย แข้งขวาไม่ถึงเข้าใกล้ๆแข้งขาไม่ได้ยาวมาเอาแลกกันแล้ว ใครจะโดนของใครจะหนีไปไหนจตุคาม คิงจะหนีไปทางไหนเออ เออเออ เอาแล้วอนุวัฒน์อนุวัฒน์เตะขา ขาพับในเอาแล้วมีสะดุ้งมีสะดุ้งมีสะดุ้งเอาซ้ายลำตัวเอาขา ซ้ายลำตัว มา ยางจะรั่วหรือเปล่าเอาซ้ายต่อยซ้ายจตุคามแข้งซ้ายต่อยซ้ายมาสิข้าก็เตะเป็นเหมือนกันอนุวัฒน์มา เข้ามา ไม่ถึงแข้งขาไม่ได้ยางอนุวัฒน์เข้าใกล้ๆต่อยลำตัวโดนแข้งซ้ายจตุคาม เอา เอาแล้วใครจะโดนของใครครับ ไม่ต้องมองพี่เลี้ยง มองคู่ต่อสู้ เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ เอาอนุวัฒน์แข้งขวาต่อยขวาเอา ล็อกเอวมาเอายังไง หยุดทำอะไรกันไม่ได้กรรมการแยก อนุวัฒน์อนุวัฒน์ เตะขาไม่ถึง เข้าใกล้ๆเถอะเข้าใกล้ๆเอ้ย เอาจตุคามแข้งซ้ายลำตัวโอ้ย เอาแล้ว ซ้ายกับขวาหมดยกที่หนึ่งสามยกครับ ยกสอง แข้งซ้ายจตุคามซ้ายโอ้ย เอา อนุวัฒน์ จตุคามตี ล็อกคอมาตีเข่า หยุด มากลางเวที อนุวัฒน์เอายังไงโดน โดนแล้วโดนก้านคอแล้วเอา โดนแข้งซ้ายแล้วเอา เอาแล้วมวยหมัด ต้องต่อยอย่างเดียวแล้วอนุวัฒน์ โดนแข้งซ้ายก้านคอ อ่า โดนหมัดโดนแข้งก้านคอเอา เอาอนุวัฒน์อนุวัฒน์โดนอีกแล้วต่อยซ้ายเอา เอาต้องเตะขาต่อยหมัดแล้วอนุวัฒน์ ขาต่อยขวา เอายังไงกรรมการแยก เอาแล้วโดนแข้งซ้ายแล้วต่อยซ้าย โดนเข่าของจตุคามแข้งขวา ซ้ายลำตัวต่อยซ้ายจตุคาม แข้งซ้ายก้านคออีกแล้วโอ้โห ยังไม่ลงครับยังไม่ลง เอาแข้งซ้ายเอาต่อย เอายังไงอนุวัฒน์อนุวัฒน์ เอาต่อยซ้ายไปทีนึงต่อยขวาไม่โดน แข้งซ้ายเอา อย่าหมดกันแล้วกันนะจตุคาม เอาศอก อย่าหมดให้อนุวัฒน์เห็น ซ้ายเอา โอ้โหซ้าย เอาแล้วซ้าย จตุคามซ้ายโอ้โห หมดยกที่สองครับขอเสียงตบมือนะครับ ยกสุดท้ายแล้วอนุวัฒน์ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เตะขวา เอาจตุคามล็อกแล้ว ตีเข่าเอาเข้าคืน เอา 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 หยุดกรรมการแยกมาทำอะไรไม่ถนัดเร็ว โดนแข้งซ้ายแล้วเอาต้องต่อยแล้วโดนเสียบอีกแล้ว เตะขา คู่นี้ข้างเดียวไม่พอนะครับเอา เอามวยหมัดต้องต่อยหมัดแล้ว ต้องเดินต่อยแล้วอนุวัฒน์ ต้องเดิน เอาต้องเดินเตะขาต่อยหมัดแล้ว เตะขามต่อยหมัดอนุวัฒน์ โดนแข้งซ้ายจตุคามเอาเร็ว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 มา มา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  เอาโดนแข้งซ้ายแล้วขา ขาเอาเร็ว เอาอนุวัฒน์ โดนแข้งขา คืนเอาเร็วต่อยซ้าย ขาเอา เอาละเอาเร็ว โดนแข้งซ้ายตีกรอบเชิดแล้ว อนุวัฒน์เอายังไง กรรมการแยก เอาเร็ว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 อนุวัฒน์เร็ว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 เอายังไงแข้งขาไม่โดนเอาเอาเอายังไงอนุวัฒน์เอาโดนแข้งซ้ายเอาซ้ายเอาเร็วเร็วเอาแล้วขาเอา ขาไม่โดนเลย เอา อนุวัฒน์ จองเขมรแล้วเตะขาไม่โดน ต่อยซ้ายเอา โดนแข้งซ้ายคืน จตุคามอนุวัฒน์ เอาต่อยซ้ายเอา เอา คู่นี้ภาคเดียวไม่พอแน่หมดยกครับขอเสียงปรบมือเลยครับโอ้โห สุดยอดต้องมีไฟสองอีกแล้ว เห็นละสองสามคู่ครับไฟเดียวไม่พอ แดงครับโอ้โห ตีไข่แตกมาหนึ่งแล้วครับ ไข่